สวัสดีครับผมสำหรับ ท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ สวยเดิมครับสวยเดิม ดูรอบๆคันกันครับ วันนี้พบกันที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มาเจอกับเจ้ารถไถมิตซูนะครับ มิตซู GLX 5,000นะครับตัวนี้ขนาด 50 แรงม้าเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ ต้องย้ำว่าสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาครับสภาพนางฟ้าเลย สำหรับท่านใดสนอกสนใจนะครับไม่ควรพลาดเลยครับราคา เพียง 159,000 บาทนะครับราคานี้ จัดส่งฟรี300 กิโลเมตรครับอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ดูการทำงานกันนะครับสำหรับเจ้ามิตซู GLX 5,000มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับเป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ4 wheel นะครับ ลุยน้ำได้ลุยโคลนได้นะครับทำงานไร่งานสวนได้สบายๆครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นผานหลังนะครับแล้วก็ ชุด PTO ใช้งานได้ปกตินะครับPTO ปั่นโรตารี่ปั่นหางตัดหญ้าได้นะครับ สนใจไงโทรมาครับ 0803839789 ครับทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านใดสนอกสนใจนะครับ คันนี้ก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับขายก็ขายครับ แลกเปลี่ยนตีเทิร์นก็รับเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ คันนี้อยู่ที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับโฟวินใช้งานได้ปกตินะ สำหรับ เจ้า มิตซูบิชินะครับ สัญชาติตระกูลญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ สนอกสนใจยังไงทางร้านก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ความเรียบร้อยครับ ราคานี้จะส่งฟรี300 กิโลเมตรครับดูรถตัวจริงได้ที่สาขาหนึ่งครับ ที่หมู่บ้านหนองไห่ตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือโทรมาก่อนก็ได้ที่เบอร์โทร 0803839789 084 048 3799 ครับ ราคานี้ต้องย้ำเลยครับว่าโอ้โห ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับสวยเดิมนะครับสีสันเดิมๆทั้งคันนะครับผมตัวนี้ รถเพิ่งจะเข้ามาด้วยยังไม่ทันได้ล้างเลยเอามาให้ดูสภาพกันก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้ามิตซูบิชิGLX 5,000 นะครับ50 แรงม้าเครื่องยนต์ไดเรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับ เครื่องดีน้ำไม่รันควันไม่ไหลครับ อันนี้ก็เอามาปรับพื้นที่จริงนะครับ มาเทสระบบการทำงานนะครับ ผานหลังเป็นผาน6ครับเป็นผาน6นะ ผานพวนขนาด6ใบนะครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังครับส่งฟรี300กิโลเมตรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครสนอกสนใจก็ กิ้งกลางกันเข้ามาครับผม สนอกสนใจก็มา ทดสอบระบบมาทดลองขับได้ที่หน้าร้านครับ พออกพอใจก็เอาไปใช้งานครับผม แต่ว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคันนี้ 159,000 บาทครับ รถ50แรงเป็นรถขนาดกลางครับ เป็นรถขนาดกลางนะครับส่งฟรี300กิโลเมตรนะครับผม ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวเกษตรกรผู้รับเหมานะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมที่ ให้ความ อุปการะนะครับ สินค้าของทางบริษัทนะครับ ด้วยดีเสมอมาและตลอดไป ขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัททีเอสแทรกเตอร์การเกษตรยนต์2012จำกัดสวัสดีครับ